หากท่านใดที่มองหากลุ่มที่พูดคุยเกี่ยวกับเกม Minecraft นะครับหรือว่าเกมอะไรก็ได้ กลุ่มนี้จะเป็นเกมพูดคุยเกี่ยวกับ เป็นกลุ่มที่พูดคุยเกี่ยวกับเกมนะฮะ ก็เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเกมอะไรก็ได้นะเข้ามาดู นะครับเดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ใต้ description นี้นะครับทุกคลิปเลยต่อจากนี้ผมจะทิ้ง ลิงก์กลุ่มนี้ไว้ให้นะครับเป็นกลุ่มของผมนะครับ จะโพสอะไรก็โพสนะครับแต่ก็มาอ่านกฎกันด้วยนะนี่เห็นไหม โอเคไปละ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ในเอาชีวิตรอดนะครับ ระบบเขาดีนะดูนะครับเป็น UI แบบสวยงามมาก นี่นานๆมีนะครับเอาชีวิตรอดโอเค เอ้ย เอ้ย ต่อได้ครั้งเดียวตอนหนึ่ง ID เหรอ ทำไมผมกดไม่ได้ตอนแรกผมยังกดได้อยู่เลย อ๋อผมได้รับไปแล้วแต่ผม คือเรากดปุ๊บเราก็ต้องเอาของเลยถ้าเราไม่เอาของจากอันเนี้ยมันจะบั๊กเราจะไม่ได้ใช่ไหม แค่นั้นแหละได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ขออะไรวะ โอเค อันนี้คือเลือกเพศนะครับ ดูดิเอาเพศชาย โอ เคกูเลือกละ ขึ้นมาข้างบน มีอะไรเอ่ยไม่มีอะไรนะครับ ข้างบนไม่มีอะไร แล้วก็ตรงนี้ ของฟาร์มฟรีเหรอ เอาสวยดิ สวยดิ เราจะฟรีตรงนี้คือโซน quest ต้องการ นี่ต้องการนี่แรก มาดูกันเอาร้านค้าโปรเทค เงินผมมีเท่าไหร่วะ อยู่ 3,000 ไอสัตว์โปรเทคแม่งโคตรแพงเลยทุกคน โคตรแพงอะหาเงินเอาเองนะ ตัวนี้คือ quest ต่างๆระบบแม่งเหมือนเวอร์ชันใหม่มากเลยอะแม่งทำดีมาก โลกหาแร่อันนี้คือโลกหาแร่นะครับ ตามนี้แหละ เดี๋ยวมันจะรีนะทุกคนก็ ไม่ต้องมาสร้างบ้านกันนะครับโลกนี้มาสร้างเลยเขาก็รี เนี่ยก็ขุดไป นี่เป็นไง นี่เป็นไงประมาณนี้แหละมาขุดกันเอา มาของกันได้ ใครอยากเอาแนวชีวิตรอดก็ เราเข้ามาเล่นไม่ค่อยมีนะช่วงเนี้ย นะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นดิว่ามีอะไรอีก นี่มี warp นี่ warp ไปต่อสู้แล้วก็ ซื้อของ แล้วก็ map เอาชีวิตรอดมี3คนนะครับเดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นก่อน ตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะ ตรงนี้คือพวก shop sale ต่างๆนะครับ นี่ ประมาณนี้มาดูกันได้นะครับ เจ้าของตรงนี้ก็คือ ประมาณนี้รายละเอียดการเติมเงินนะครับ ตอนนี้ก็คือพวกยศว่าทำอะไรได้บ้างนะ เฮ้ย guardian แม่งเทพว่ะยศอะ สามารถเติมกันได้นะผมว่าเซิร์ฟคนระบบดี น่าเล่นเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวพาไป โลกที่มีคนอยู่แล้วกัน คือโลกนี้ ไป คือแบบไม่ bug ด้วยแม่ง generate เลยอะ คือระบบมันก็จะดีเกินไปละนะ โอเค ขุดไป ถ้ามี bug ก็สามารถแจ้งแอดมินได้นะ เดี๋ยวผมจะลองถามดู ดีครับ เผื่อใครรู้จักผมไงอาจจะให้ของอะไรเงี้ย แน่นอนอยู่ละ นี่ ไม่มีคนรู้จักกูหรอก <laughs> อดได้ของเลย ถ้ารู้จักเราก็จะขอของซะหน่อย ชึบชึบ นี่วิธีการดูว่าเซิร์ฟ delay หรือเปล่าก็ ชึบ ไม่ delay นะครับเซิร์ฟ เนี่ย วางพูดมาปั๊บ ประมาณนี้แหละ นี่เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็คือไม่ delay หรอก ชึบ เนี่ย ถือว่าแจ่มเลย โอเค เดี๋ยวขอฝากเซิร์ฟเวอร์อาชีรอดเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายครับ